สวัสดีครับ ในส่วนที่ 2 ของ งานประชุมผู้ปกครองวันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ โทษที 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่องของ ตัวการแนะแนวทางดูแลสุขภาพจิตนักเรียน หลังจากที่มีการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ ขอ สรุปรวบรวมเพิ่มเติมนะครับ เรื่องของตัว จาก รองวิชาการนะครับ รองยานิสานะครับ จะมีเรื่องของ การเก็บคะแนนต่างๆ การแก้ศูนย์รมผนะครับ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ย อาจารย์ท่านแจ้งว่าม.2 ค่อนข้างจะยังมีความรับผิดชอบอยู่นะครับ ยังไม่ได้หลุดอะไรมากนะครับ แล้วก็เรามีการติดตามผลการเรียนต่อเนื่องนะครับ ต่อมานะครับเรื่องของการติดตามการบ้านการติดตามงานนะครับ เราสามารถติดตามงานลูกเราได้จากแอป Student Care นะครับ แล้วก็ผู้ปกครองเองเนี่ยสามารถดูจากแอปนั้นได้นะครับ ส่วนลูกๆนะครับ ลูกๆให้ส่งในแอปที่ ได้ที่คุณครู แจ้งนะครับจะให้ส่งในได้ที่คุณครูแจ้งนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของรองยงยุทธนะครับรองผู้บริหารด้านเกี่ยวกับกิจการนักเรียนนะครับ ก็จะมีเรื่องของการแจ้งเพิ่มเติมเรื่องของคะแนนพฤติกรรมนักเรียนนะครับ ยังมีติดค้างอยู่เป็นมผอยู่นะครับ2คนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีการ ตามแก้ไขกันไปนะครับ เรื่องของการมาเรียนนะครับ ทันช่วงเวลา 7:40 น.ตอนนี้ยังอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับ แล้วก็ เรื่องโครงการรู้หรือไม่ในการตัดคะแนนต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมีรันออกมาเรื่อยๆนะครับ จะมีเรื่องของการใช้กระเป๋าเคียงที่มันผ่านมามีพูดคุยกันนะครับ แต่ว่าเมื่อวานนี้มีเพิ่มเติมแล้วนะว่าเราสามารถไปเขียนคำร้องได้นะครับ อื่นๆก็จะเป็นเรื่องกฎระเบียบทั่วไปครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งกายการใส่ตุ้มหูต่างๆนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็มีระเบียบรองรับอยู่นะครับ ต่อไปอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของอาจารย์แนะแนวนะครับ แล้วก็นักจิตนะครับ ได้เข้ามา พูดคุยกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่ ลูกของเราเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเข้าสู่วัยรุ่นนะครับ ความคิดความอ่านก็จะเปลี่ยนไปพฤติกรรมก็เปลี่ยนไปนะครับ เราเองเป็นผู้ปกครองก็มีหน้าที่ที่จะช่วยกันดูแลนะครับ แล้วก็พยายามสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กๆนะครับ ขออนุญาตต่อนะครับ อันนี้คือคุณครูเขาเขียนมานะครับ เพื่ออธิบายนะครับ เขาไม่ได้บอกว่า เรายังรู้สึกว่าเรามีความ ยังมีหลาย ๆ ท่านที่ยังมีความคิดว่าการพบนักจิตเนี่ยจะมีปัญหาว่าการที่เราพบนักจิตเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของเราเป็นโรคจิต หรือว่าการพบนักจิตเราเป็นบ้าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มันก็เป็นเรื่องของเคมีทางสมองนะครับ หรืออาจจะเป็นเรื่องของทางพันธุกรรมก็ดี หรืออาจจะเป็นเรื่องของอาการเจ็บป่วยก็ดีที่ทำให้เด็กๆมีปัญหาเหล่านี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไป ปรึกษา กับทาง มืออาชีพที่เขาจัดการนะครับนักจิตที่มาที่โรงเรียนเราไม่ใช่ ไม่ใช่คุณครูนะครับ แต่ว่าเป็นนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลนะครับ โรงเรียนจ้างมาแบบเป็นรายชั่วโมงนะครับ เพื่อเข้ามาดูแลลูกๆเรานะ อย่างในกรณีนี้นะครับ เราสามารถที่จะ ขอรับบริการได้นะครับ จะมีทุกวันพุธนะครับ ก็จะขอรับบริการได้นะครับ จาก QR code ต่างๆ เหล่านี้ หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ของโรงเรียนก็ได้นะครับ แล้วก็ข้อมูลทุกอย่างเป็นความลับนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้เป็นในเชิงสถิตินะครับ เราจะเห็นว่าเด็กที่มีความผิดปกตินะครับ หรือว่าได้รับการกระทบกระเทือนทางด้านจิตใจเนี่ย มักจะมาจาก2เหตุการณ์ใหญ่นะครับ ก็คือตัว เพื่อนกับครอบครัวนะครับ ซึ่งเรื่องเหล่านี้เนี่ยพอมันกลายเป็นตามสถิติพอมันกลายเป็นก้อนใหญ่ก็น่าจะเป็นก้อนที่เราสามารถช่วยกันดูแลช่วยกันเฝ้าสังเกตได้นะครับ ตัวอื่นก็จะเป็นผลที่ตามมานะครับว่ามีความกังวลอะไรทำให้เกิดเหตุต่างๆเหล่านี้นะครับ อันนี้คือคุณครูเขาชี้แจงว่ารากฐานของครอบครัวเป็นเรื่องสำคัญนะครับ เราพยายามจะสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้ลูกรู้สึกว่าเราเป็น safe zone ของเขานะครับ จะดีที่สุดนะครับ ลูกก็จะรู้สึกว่ามีภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ดีที่สุดนะครับ นี่ขออนุญาตผ่านเลยนะครับ อันนี้เป็นคำอธิบายว่าคุณครูเขาจะใช้ในการอธิบายนะครับ ลักษณะครอบครัวที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับ จะมีหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยอมรับแบบไม่มีเงื่อนไขนะครับ คือทำผิดมาก็ยอมรับได้ แล้วก็ใช้วิธีถามตอบเอานะครับ สื่อสารที่เปิดกว้างจริงใจนะครับ เคารพขอบเขตพื้นที่ส่วนตัวเด็ก เดี๋ยวนี้เด็กม.2 ม.3 จะเริ่มมีพื้นที่ส่วนตัวแล้วก็ต้องให้พื้นที่เขาบ้างนะครับ แล้วก็เราก็ต้องเป็นที่พึ่งทางอารมณ์เขา บางทีเขาหงุดหงิดมาเขาจัดการอารมณ์ไม่เป็น อาจจะต้องช่วยสอนช่วยให้คำแนะนำนะครับ แต่ก่อนอื่นคือเขาต้องเข้าหาเราก่อนนะครับ โดยเราอาจจะต้องมี ยอมรับเขาอะถ้าเกิดไม่ยอมรับเขานะครับไอ้ข้างล่างมันก็จะตามมาไม่ได้นะครับ อันนี้คือคุณครูเขาพูดถึงสาเหตุหลักๆที่จะมีเกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถูกกลั่นแกล้งนะครับ หรือค้นหาตัวตนไม่เจอนะครับ หรือว่าความเครียดหรือความกดดันทางด้านการเรียนนะครับ เรื่องของปัญหาความสัมพันธ์กับครอบครัวหรือกับเพื่อนเองก็ตามแต่นะครับ หรือไม่ก็ลักษณะของการเปรียบเทียบต่างๆที่เกิดขึ้นนะ ตอนนี้เด็กรุ่นใหม่ๆก็จะมีปัญหาเรื่องนี้เยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่อง ของใช้โทรศัพท์มือถือ การใช้แบรนด์เนม หรือแม้กระทั่งอะไร ซึ่งเรื่องต่างๆเหล่านี้ ต้นทุนทางครอบครัวแต่ละครอบครัวไม่เท่ากันนะครับ เราก็ต้องใช้วิธีที่จะให้คำปรึกษาหรือให้คำแนะนำกับลูกนะครับ ต่อไปนะครับ เรื่องเป็นการลักษณะของการทำความเข้าใจกับลูกๆเรานะครับ เพราะว่าตอนนี้พอเป็นวัยรุ่นก็จะมีอารมณ์เริ่มแปรปรวนนะครับ ยังจัดการอารมณ์ไม่ได้นะครับ ก็จะมีเรื่องของจริงๆแล้วตอนนี้เขาอยู่ในช่วงการปรับตัวจากวัยรุ่นเป็นผู้ใหญ่จากเด็กขึ้นมาเป็นวัยรุ่นเนี่ย มันจะมีการสร้างเรื่องของตัวสมองมันเริ่มพัฒนานะครับ อันนี้เป็นในเชิงกายภาพนะครับ ฮอร์โมนเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มันมีความกดดันมากๆ เด็กสมัยนี้มันจะเบิร์นเอาท์ไวมากนะครับ แล้วก็เขาเองเขาก็ต้องค้นหาตัวตนเขาเองเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร นะครับ สุดท้ายนะครับ อันนี้คือ ข้อที่ควรจะต้องเขาเรียกอะไรผู้ปกครองช่วยๆกันดูนะครับ ว่ามันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาบ้างกับลูกเราในช่วงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแยกตัวจากสังคมนะครับ การกินการนอนเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับ หมดความสนใจหรือว่าหมด passion ในบางเรื่องที่เขาเคยชอบตอนเด็กนะครับ หรือว่าผลการเรียนตกต่ำอย่างรวดเร็วนะครับ อย่างเช่นเคยอยู่ 3.2 แล้วแบบ 3.2 แล้วโดดลงมาเหลือ 2.5 เลยอะไรแบบเนี้ยนะครับ หรือว่าแบบ 3.0 แล้วโดดลงมาเหลือแบบ 2.8 2 2.6 2.5 อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือต้องเขาเรียกอะไรต้องสงสัยไว้ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผลการเรียนตกต่ำนะครับ แล้วก็เรื่องของการพูดถึง วิธีคิดหรือการพูดถึงเรื่องของความตายหรือการทำร้ายตัวเองนะครับ อันนี้ก็มี ความสำคัญนะครับ เพราะว่าเด็กเดี๋ยวนี้ก็มีเรื่องของภาวะซึมเศร้าอยู่พอสมควรนะครับ แนวทางการรับมือนะครับ แนวทางการรับมือคือเขาบอกว่าเราไม่ควรเป็นผู้พิพากษานะครับ แต่เราต้องเป็นผู้ฟังนะครับ เราต้องเป็นผู้ฟัง ลองทบทวนดูนะครับ จะ มีข้อแนะนำไม่ว่าจะเป็นจากอินเทอร์เน็ต หรือจากในที่คุณครูแนะนำผมเองผมพูดตามที่สรุปตามที่อาจารย์ท่านแนะนำมาไม่ได้เสียดายมากๆท่านที่ไม่สะดวกมานะครับ อาจจะติดภารกิจเข้าใจครับ แนวทางในการรับมืออีกอันนึงนะครับ ก็คือเราต้องสื่อสารตรงไปตรงมานะครับ แล้วก็ไม่รุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของเขานะครับ หาจังหวะที่เหมาะสมในการพูดคุยกับเขานะครับ สร้างพื้นที่ให้เขารู้สึกว่าเราปลอดภัยสำหรับเขาในการที่จะปรึกษากับเรานะครับ เขาจะได้เข้าหาเรามากกว่าเข้าหาคนอื่นนะครับ แนวทางการรับมือผู้ปกครองอีกข้อนึงนะครับ ก็คือ มีความสม่ำเสมอในกฎเกณฑ์นะครับ ไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับ มีหลักการชัดเจนและมีเหตุผลนะครับ แต่ว่าทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยก็ยังสามารถยืดหยุ่นได้นะครับ ยังสามารถยืดหยุ่นได้ อย่างเช่น บอกว่าไม่ให้ลูกกลับหลัง 6 โมงเย็น แต่มีอยู่วันหนึ่งลูกกลับ ทุ่มหนึ่งแต่ระเบิดลงลูกเลยอะไรเงี้ย อาจจะต้องฟังลูกหน่อยว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นทุ่มหนึ่งรถติดฝนตกมาก หรือว่ามีงานกลุ่มที่ไม่ได้โทรบอก หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ลูกจะได้รู้สึกว่าเขาแบบว่าเขามีช่องว่างพอที่จะพูดคุยกับเราได้อะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ตัวอย่างง่ายๆนะ ต่อไปนะครับ เรื่องของการสอนทักษะหรือการจัดการอารมณ์นะครับ เด็กวัยรุ่นก็จะมีเรื่องของการจัดการ มีอารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงง่ายนะครับ เพราะว่าฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็ต้องลองดูนะครับ อาจจะไปเน้นเรื่องกีฬาทางเลือกต่างๆนะครับ หรือไม่ก็การเป็นแบบอย่างที่ดีของผู้ปกครองนะครับ อาจจะพาเขาไปเดินเล่น อาจจะช่วยเขาหากิจกรรมอย่างอื่นทำนอกจากอยู่หน้าจอหรือนอกจากหมกมุ่นอยู่กับตัว อยู่กับหนังสือหรือการเรียนหรือการเรียนพิเศษนะครับ อาจจะหาช่วงเวลาว่างพาไปพักผ่อนบ้างนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับ อันนี้เป็น กิจกรรมเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีอะไร รู้สึกจะหมดแล้วมั้งโอเคหมดแล้ว หลักๆก็คือว่าช่วงเด็กที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับ เขาก็เลยมองว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ผู้ปกครองเนี่ยสามารถมีส่วนร่วมในการ ตรวจสอบพฤติกรรมของลูกที่มีการเปลี่ยนไปนะครับ ซึ่ง เรื่องต่างๆเหล่านี้ถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจหรือ ไม่ชัวร์ว่าลูกเรามีกำลังเริ่มอยู่ในช่วงที่สุ่มเสี่ยงที่จะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ก็สามารถที่จะ ร่วมสแกน QR code นะครับลงทะเบียนเพื่อขอรับบริการหรือเข้าไปสอบถามกับ คุณครูแนะแนวหรือนักจิตวิทยาที่โรงเรียนจัดหามาให้ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับฟรีนะครับ ทั้งหมดของ เรื่องของจิตวิทยานะครับเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ สำหรับ วันที่ 1 พฤศจิกายน ที่ผ่านมามีเท่านี้ครับ